ว่าด้วยเรื่องประเด็นร้อนตอนนี้ แอฟทักษอรลงไอจีเมื่อคืนตอนดึก จะเป็นเรื่องอะไรนั้น มาติดตามรับชมกันค่ะแอฟทักษอรโพสต์ภาพกำลังนั่งสนทนากับชมพู่ว่าด้วยเรื่องประเด็นร้อนตอนนี้ นอกจากนี้ แอฟยังโพสต์ว่าเห็นโพสต์นี้แล้วใจเย็น กรุณาติดตามตอนต่อไป อย่าเพิ่งโทรมานะคะ ทางนี้รับสายไม่ทันแล้วค่ะโดยในโพสต์แม่ชมก็พูดว่าสามแซ่บให้เลขสามเก้าแม่นมากแม่ แม่แอฟก็ตอบว่าใครแทงเลขตามก็ถูกหมด แต่ใครแทงพิธีกรใหม่เราตุบหมดเลยแม่ อีอีและงานนี้ตุ้งแช่ได้ยินหมดและยุรู้ยุเห็นไม่พ้นความลับกับพายุจนได้